สวัสดีครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้เราจะพามารีวิวงานฝาท้ายประตูไฟฟ้า Toyota Veloz นะครับ วันนี้ลูกค้าก็อยากได้ฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มก็เลยมาจัดชุดฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมกับ Kick Sensor เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ ตอนนี้เราติดตั้งงานฝาท้ายไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าจะมีทั้งหมด 4 ฟังก์ชันนะครับ ก็คือเปิดปิดที่กุญแจรีโมทเดิมรถ Kick Sensor เปิดปิดที่คอนโซลหน้ารถ และเปิดปิดที่ฝาท้ายนะครับ เดี๋ยวผมเปิดที่ฝาท้ายให้ดูก่อน อันนี้คือคลิกเบาๆนะครับ แค่เพียง1คลิก ฝาท้ายก็จะทำงานโดยอัตโนมัติแบบนี้ แล้วก็ยังสามารถปิดที่ปุ่มที่เราติดตั้งเพิ่มให้ตรงนี้นะครับ จะมีสัญญาณไฟอยู่ เรากดเป็น1ครั้ง ฝาท้ายก็จะทำงานสะดวกสบายมากๆนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ออปชันฝาท้ายไฟฟ้าเป็นออปชันที่เพื่อนๆขาดไม่ได้นะครับ ในชีวิตประจำวัน โอเคครับ เดี๋ยวเราเปิดที่กุญแจรีโมทนะครับ กุญแจรีโมทเดิมรถเปิดปิดนะครับ กด 3 ครั้ง ฟังก์ชันก็จะทำงานนะครับ ใช้งานไม่ยากนะครับ กด 3 ครั้งนะครับ ที่กุญแจรีโมท เดี๋ยวรอมันพอมันเปิดทำงานเสร็จแล้วมันจะดังติ๊ดนะครับ กด 3 ครั้ง 1 2 3 มันก็จะปิดนะครับ ดังติ๊ด เดี๋ยวรบกวน ไปเปิดที่คอนโซลหน้ารถนะครับ ที่คอนโซลหน้ารถเราก็จะติดตั้งปุ่มในการเปิดปิดฝาท้ายไว้นะครับ แบบนี้ กดเปิดเลยครับ พอเรากดเปิดนะครับ ฝาท้ายก็จะทำงาน แล้วก็สามารถกดปิดได้ที่ตำแหน่งคนขับได้เลยนะครับ กดปิดเลยครับ เดี๋ยวจะพามาดูฟังก์ชัน Kick Sensor นะครับ โดยใช้เท้าเตะนะครับเพื่อนๆ สะดวกสบายมากๆนะครับ ใช้เท้าเตะง่ายๆเบาๆ ประตูก็เปิดแบบนี้เลย โอเคครับ เดี๋ยวเรากดปิด ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ไว้วางใจพวกเราแต่งรถเชียงรายให้อัปเกรดงานฝาท้ายประตูไฟฟ้า Veloz พร้อม Kick Sensor ให้นะครับ เพื่อนๆถ้าอยากได้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนๆก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Fortuner Pajero หรือ Veloz หรือรถรุ่นอื่นๆนะครับ สามารถปรึกษาพวกเราแต่งรถเชียงรายได้นะครับ วันนี้ขอจบการรีวิว Veloz ฝาท้ายประตูไฟฟ้าเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ